ดีจ้ะพี่น้องมาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลจ้า วันนี้พามาหาอยู่หากินเลยจ้ะพี่น้องมาเก็บเห็ดเหมือนเดิมจ้าน้องน้องน้อย
สวัสดีจ้ามาเก็บเห็ดจ้าพี่น้องมามา มาดอกแรกแห้งหวานแล้วจ้าพี่น้องเด้อเห็ดระโงกจ้า
ได้หนึ่งดอกจ้า
ดอกงามๆเลยพี่น้อง ไปเก็บกันเลยเนาะ เอาตีนเอาตัดแข้งตัดขาออกกันเนาะ
ตัดออกได้รวมออกเลยนะ
ออกไปเลยบ่แม่
โบแม่นนะรวมออกเลยนะ
โอ้หลุมตีนะ
ไป มาเบิ่งเห็ดไข่กันด้วย
พูดพูดพูดเห็ดก่อแม่
นี่ นี่ตะลุง
เขี่ยมั้ย
นี่
เอาต้ม
สวัสดีครับ
มากันหลายคนครับ
มาหลายคนมากับน้องๆวันนี้
หลายคนครับวันนี้
ผมมาจาก
ไป นี่นะให้พึ่งมาต้มมาแล้ว เก็บเก็บเก็บ มีเนี่ยใครอีกบ่
นี่ นี่
งามขนาดเนาะ
น้อง ต้องรีบพี่น้อง
หลายคนเนาะมาต้มเนาะซอยกันหาจ้ะ
ไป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  ไปไป
เห็ดละโง่เจออีกเลยจ้ะพี่น้องจากดอกดอกเดียวเนาะ
ไปดิ นู่นนู่นเห็ดเกาะ
นี่บ่เอาเอาเดี๋ยวค่อยไปถ่ายเดี๋ยวค่อยไปถ่ายพี่น้องเพื่อนเบิ่ง
เป็นแถวเลย โอ้ยสวย
ไป
สีสวยขนาดเลยสาวลุง
เดี๋ยวเห็ดก่อยเลยจ้ะพี่น้อง
เป็นจุ่มเลย สุดยอด
นี่ดิ
โอ้ หลงตาเฮาเมื่อคืนนี้
พี่บอกต้องพี่พี่บอกต้อง
ไหน
เอา
โอ้ ค่อยๆจับเห็นเลยนี่
เอาเขียมเนาะ
เน่าแล้ว
นั่นเหรเน่าจังไดแข็งอยู่เนี่ยโอ้ยบ่ต้อง
โอ้มันบ่เน่าเนาะ เสียดาย
เอาเคี่ยวไหมเคี่ยวไหมมีอีกป่ะ
ผมมีแล้ว
เอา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 ก่อนก็เอา
นี่
งามขนาดเราบ่ต้อง
ดอกสวย
มาได้จ้าซอยบ่ต้องเก็บเพชรไปจ้ะพี่น้อง
นี่ สวยขนาดเลย
งามขนาดเราบ่ต้องเนาะ มิ้นเข่ง
นี่เห็ดพึ่งเห็ดพึ่ง
เฮ็ดยังไง จักดอก
อืม อืม นี่สองดอกสวยเลย สองดอกสวย
ไป โอ้ยกำลังงามเลยพี่น้อง กำลังงามเลยจ้า
กำลังงามเลย ตัดจุดตัดจุดต้นเนาะสลุง
จ้า
เอี่ยมสะอาดขาแอมบ้า
งามขนาดเลย
นี่นี่นี่ โอ้หัวทิ่มหัวทิ่ม
นี่บอก
โอ้หัวทิ่ม
อืมดอกงามเลยพี่น้อง
นี่
สองดอกบะโอ้พอดีงามเลยเนี่ย
สองดอก ดอกพอดี สวยเลย
ไป
ไปหาต่อหาต่อ
เนี่ยเนี่ย
ไป
นี่เด็ก งามขนาดเลยพี่น้อง ป้าฮักเลยจ้ะ
ดอกเดียวเลย
ดอกเดียวเลย
ดอกเดียวดอกเดียว หาต่อตะลุก
งามขนาดอื่
นี
พี่น้อง
โอ้ยหัวนี่กิ้งเลย
เฮ็ดนาเล่เฮ็ดนาเล่
เห็นได้แหละ
งามขนาดเลย
เรามาตามหาเห็ดหน้าแลกัน
ข้างล่างข้างล่าง
สวยขนาดเลย
เขียนกันจ้ะ ผู้ใดว่าต้องบ่แม่นบ่ปน
แม่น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 
ไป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  ไป นี่เนี่ย
ไม่เห็นแล้วสรุป
ดอกเดียวนี่ละ
สวยขนาดเลย ดอกสวยขนาดเนาะสรุป
จ้า อืม เก็บ
นี่เห็นได้แหละดอกกำลังตั้งเลยนี่สองดอก
โอ้ คนพี่น้อง งามขนาดเลย คนน่ะ เก็บมาต่องามมันอาจจะอ่อนพี่น้อง
สองขนาดเนาะสรุปเนาะ
จ้า ดอกกำลังงามเลยอะ
อ๋อเถอะ ตัดกินนี่เนาะก่อน สวยสวยสวย
ไป
ไปหาต่อ
มาต่อ มาเร็วๆงามขนาดเลยใส่เก็บด้วยนี่ พูดน่ะเบิ่งได้เลยพูดน่ะความงาม
ยาสรุป
บ่ต้องบ่เห็นเต็มทีเลย
ไม่เห็นไม่เห็น ปลาต่อ สวยขนาดเลยเนี่ยดอกปักใหญ่
ไป
โอ้ไม้มันต้อมเขี่ยโดน นี่
หมอคิดไปเนาะ
ผมคิดไปโอ้ยดอก
ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องเป็นสะออนจ้ะ
สะอ่อนขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ ต้องดูทางงู
ได้จังดอก พี่ดอก เอาตัวใดก่อน
ทีนี้ก่อนแล้วเนี่ยตัวผม เตะโดน
เตะเมื่อกี้เนี่ยบ่เตะไม้เมื่อกี้เนี่ยบ่
เตะมาเมื่อกี้นี่ เห็ดชนิดนี้โดน แรงไม่ได้ เบาบาง
ผิวบ่บางบ่
ผิวเบาบาง
โอ้ดอกนี้งามเนาะ
สวยเลย
เห็ดไข่จ้าเห็ดไข่
เห็ดเรานี่แหละ
นั่นน่ะ
เห็ดใครที่ไหนแล้วเห็ดเรานี่แหละ พอเราเจอ
เขียง เอาไปเลยนี่บ่
นี่เอานี่ก่อน ดอกสวยๆ
หมองเดียวแล้วเนาะบ่ต้อม
เป็นจุ่มเลยพี่น้องเอ้ย
พูดเลย แยกกันหาเลยจ้ะพี่น้องเนาะมาหลายคนเนาะบ่ต้อม
มาหลายคน น้องมากัน
ป่าเห็ดไข่ได้หม่องนี้เนาะ
ลงเห็ดไข่เลยแหละ
นี่นะ
เดี๋ยวหาก่อนนี่นี่ ดอกกำลังสวยเลยดอกนี้ สองสามดอก
หม่องเดียวบ่
อุ้ย ติดปลา นี่ดินี่ดิ อือฮึ นี่ นี่
ไป
เห็นโชแวบโชแวบ
นี่บ่นี่แหละ
ดอกน้อย
ดอกน้อยบ่
นี่ นี่ ไป
ที่ใด จักดอก
ดอกสวยขนาดเลย
โอ้หุ่นบ่ต้อมดอกพวก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไป
อ่ะโอ้ยติดไม้
มุดเอาเนาะ ปลาดอกมันใหญ่ จักดอก
สองสามดอก สวย สวยขนาดเลย ที่เห็นบ่อตอมฟ้าวเก็บไม่ใช่อะไรพี่น้อง คนหาเยอะ เราจะไปตรงที่ว่า ที่เขาเคยเอาเนาะสาวลง
พุ่นนะพุ่นนะเอาดอก มันจะเหยียบหรอ
ไหน อยู่นี่
มืดหรือเปล่าเนี่ย
มัดมัดตรงนี้อยู่หน้าไปแล้ว
ไปหาต่อจ้ะพี่น้อง เห็นอะไรจ้ะพี่น้อง จักดอกสามสี่ดอกเนาะบ่ตอมบองเดียวนะ
สามสี่ดอก สวยดอกสวยๆงั้นเลย
พุ่นพุ่น
โอ้รอบคนต้นปาล์มสลุงเอ้ย
ฝั่งพูกันยังบ่
ยัง
โอ้ หมองเดียวเลยเนาะ
นี่ นี่ สองดอกแล้ว สามดอกแล้ว เห็ดเพิ่งก็ยัง
แม่นบอกพวก
แม่นแม่น
พวกพวกข้างกัน
แม่นแม่น
พวก นี่เนี่ยมีอีกเนี่ย
โอ้เห็ดเพิ่งเน่า เน่าเน่า
พี่เด เน่าปะเนี่ย เน่าปะ
หมดเน่าอันนี้
เดี๋ยว โอ้โหเด็กๆพี่น้องดอกน้อย
ลูกพูด
ไป
ดงเห็ดไข่ชัดๆนี่ดอกสวยด้วย
หมองเดียวเลยเนาะ
อืม
เห็นบอกพี่น้องขาวแว่อยู่
นู่นนี่ไป
โอ้
เดินหน้าไปเถอะลูก
ป้าพี่น้องพูดนะ
ของเรา โอ้โหเต็มเลยพูด
ป้าปุ๊
โอ้โหเต็มพื้นเลย
ป้าปุ๊แต่ตั้มปุ๊
ไป
ป้าพี่น้องผมผมมาเก็บกันมาเก็บกันมาตั้ม นี่นะเก็บกันเก็บกัน
หลายขนาด
ปุ๊ปุ๊ปุ๊ ปุ๊
ปอด้วย
มาเก็บเก็บ เก็บเก็บมาต้อง เก็บเลยมีแต่ดอกงามๆเนาะบ่ต้อมเนาะพอดีเลยเนาะ
ดีเลยพี่น้อง
พอดีแซ่บเลยจ้าสันเลย
ดอกสวยขนาดเลย
ปุ่นนะป้า
โอ้ตัว
ดอกใหญ่เลย
อวบๆใหญ่
พี่พี่พี่
ๆนี่
ดอกน้อยปะ
ไม่น้อยแล้วสรุป ว้าว
นี่ยังฮะ
ฮะ
ก็อย่านะ
ได้คือเก่า
พี่พี่พี่ พี่นะพี่น้องโอ้หมองเดียวเนาะบ่ต้อง
ว้าวโอ้โห
เงินมาเลยบ่
เต็มหมด
เอาก่อนเอาก่อนเอานี่ก่อน ป้าดถูกพี่น้องไปไป
สะออนขนาด
ไปดูไปเบิ่งทางพ้นต่อจ้ะพี่น้อง เก็บหลายดอกแล้วพี่น้อง แต่กระถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่ง บ่มันสุดอกเนาะบ่ต้อมเนาะ
บุกมาทุกดอก
ฟ้าวหาจ้ะพี่น้อง
เฝ้าหาพี่น้อง นี่
โอ้เด้
นี่ นี่ นี่สวย สวยขนาดเลย
งามขนาดเราบ่ต้อมตัวนี้
งามงาม พี่ โอ้ยสะอ่อนเลย
ไปหาต่อบ่ต้อม
โอ้โห
เฮ็ดเกาะเขี่ยเขี่ยเขี่ยบ่ต้อมเฮ็ดเกาะ ตัวไหน ป้ามีแต่ดอกงามพี่น้องเอ้ยพี่นะ
ว้าว
ค่อยๆเฮ็ดอันเนี้ย
เป็นเห็ดที่เบาบางมากที่สุด อือหือ
เขี่ยก่อนพี่ มันเป็นยัง
โอ้โหเป็นจุ่มเป็นจุ่ม โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้อง สุดยอด โอ้ย
คำสาวลุงกับเบาต้อมขึ้นมาเก็บเห็ดเนี่ยพี่น้องก็อย่าพาเบื่อได้จ้ะ ให้ชมคลิปเบาต้อมกับสาวลุงไปเรื่อยเนาะเบาต้อมเนาะ
ชมไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมกับสาวลุงไปเรื่อยๆพี่น้อง ช่วงนี้ฤดูเป็นฤดูการหาเห็ดช่วงนี้
เห็ด หาเห็ดเนาะ
พวกหาเห็ดละโงก นี่สาวลุงโอ้ยกระเด็นเลย
เริ่มเริ่มอยากวายแล้วสาวลุงว่าเห็ดละโงกนี่บ่ต้อม
โอ้ยกระเด็นหมดเลยสาวลุงนะ นี่
เห็นก็เห็นบ่หลายแล้วพี่น้อง
เห็นไปหลายแล้ว หลงไปหนีไปแล้ว
เมื่อไหร่บ่ หาต่อจ้า เขี่ยเขี่ยซะนะ ตัวเน่าก็ยัง
โอ้เน่า
เน่าก็บ่เอาแล้ว
เน่า
เอาสิเอาเอาเอา ดอกน้อยเอาไว้ก่อนดอกน้อยพี่พี่พี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสนุก นี่
เก็บมาเก็บมาพี่
เห็นป่ะ
เอาเลยเล็กมาเอาไปก่อน
นี่ นี่เหรอ
อืม
นี่ สวยเลย
ทางผู้เด็ก เขี่ยแล้วบ่บ่มีแล้วบ่หมดแล้วบ่
บ่มี มอด
ไปหาต่อ ดอกบางใหญ่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้
สะออนหน้าบ่ตอมมันจะเหยียบอีกแล้วบ่เขี่ยลงเนาะ
สะออนขนาดเลย บ่มี บ่มี
ที่นี่น่าจะเป็นฤดูกาลเฮ็ดดินเนาะบ่ตอม บ่แม่นเฮ็ดระโงกเลยเด้อเนาะ
เห็ด เห็ดละโงกหายากเลย
ไป
นะ
สับปุยห้องพี่น้อง เฮ็ดปวกจ้า
เห็ดปวกหมูน้อย
โอ้ยเฮ็ดปวกจิกบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
อืม
ออกจุ่มเดียวเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเอามาเลย มัน
เห็นเรื่อยๆเนาะสาวปุยเนาะ
อืม
โอ้ยพอได้เจียวได้สับปุยเอ้ยสมอยากอยู่ได้นี่
พอได้เกี่ยวอยู่ ตำเกี่ยว
อยากตำเจียวกับ เมื่อกัน ล่างล่างฉีกฉีกฉีก หรือว่าย่างก็ได้ย่างก็แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง หอมคือเก่าเนาะเห็ดปวกอันเนี้ย เห็ดปวกจิกว่านเฮาลุมลุมคาออกได้ได้
ได้เลยโอเคค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรับรับลงมาล่างเลยนะ
ได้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  ฟ้าลุมออกนะเดี๋ยวสิบทันเพิ่น ตัดจุดตัดจุดฮะ
ตัดเลยบ่
เดี๋ยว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 ไปบ่ต้อม
ไปเลยไปเลยไปเลยไปหาบ่ต้อมเลย
ไปถ่ายพวกคนเนาะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ที่ใดโอ้โหเดี๋ยวเห็นแต่ไก่พี่น้องเอ้ยคน อืมดอกตาเพิ่นอีกแล้วเนาะบ่ต้อม เพิ่นอ้อมอยู่ได้ตัวหัน ขางแล้วนะ
ชักหลงตาเขาหรือหลงตาเฮา
<laughs> เอาเก็บ
ดอกกำลังสวยเลย
ไป เบิ่งจ้ะพี่น้อง ป้าดยายเราคือหมานแท้ พุ่นน่ะ ได้หลายขนาดจ้ะพุ่นน่ะ
เฮ็ดยัง
มึงยายก็ได้ โอ้สารพัดเฮ็ดยายก็ได้เนาะยายเนาะไปเฮ็ดก่อนมันบ่แม่นั่น
เออเออ
นี่ก็สารพัดเฮ็ดคือกันจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ ไปหาต่อจ้า
สองดอก
สองดอกเนาะดอกงามมากนะบ่ตอง
ดอกงามเลย สองดอกงามๆ
งามๆจ้ะเคี่ยวใหม่เนาะบ่ตอม
เขี่ยแล้วไม่ต้องเขี่ยหรอกนะ
บ่ ไปหาต่อจ้ะพี่น้อง จะให้เพิ่งเห็ดไข่เนาะ
มันต้องไม่เห็นเมื่อกี้นะ
เคี่ยวจ้ะ
นี่ดอก
งามขนาดเนาะ
ดอกสวยเห็นบ่
<laughs>
มาต้องเห็นด้วยพวกเดี๋ยวก็ต้องเข้าไปดูข้างในก่อนนะ
จ้า
สองดอกมันปืนอยู่ใส่ครับ
อ๋อ เก็บเลย ต้องเขี่ยมึงจะเจือป่ะตอม เนาะ
เห็ดเพิ่งต้องดูเจอมันสีเดียวกับใบตอง
สีเดียวกับใบตองจ้ะพี่น้องสำหรับนึงบ่ได้เห็นนี่เนาะบ่ตอม
ไม่ได้เห็นเลย
พี่พี่สาวลุงก็เห็นอะไรมาไหม เห็นแล้วบ่ มีเนี่ย โอ้สำหรับนึงบ่ได้เห็นเด้อบ่ตอมไป พี่น้องดอกบ่ใหญ่ คุณนะ เก็บต่อจ้ะพี่น้อง เอาแม่บ่ตอมนะ ดอกนั้นเอาได้อยู่บ่
ดอกสวย ยังแข็งอยู่เหรอลุง
แข็งบ่คือสีแดงแล้วมันเอาบ่ได้ก็บ่ต้องเอาเด้
แข็งป๊อกเลย
บอกลงเด้ ขยะดอก ดอกก็ใหญ่เนาะที่ใดให้ดอกหนึ่งจ้ะปะ บอเขี่ยก่อนนะ
นี่ ดอกสวย
ไข่โอ้ยป่าเห็ดไข่ด้วยจ้ะพี่น้อง
ลงเห็ดไทยเลยแหละ
ได้หลายเลยเนาะปลาต้อมเนาะค่ะไปนะ ไปหาต่อจ้ะนี่ดอกน้อยปลาต้อมเลยเนาะ นั่นน่ะ ขาวพอแม่ยาง ดอกกำลังงามเลยเนาะตัวนี้
ดอกกำลังสวย นี่มาต้อง
เขี่ยมันด้วย
มาต้องเห็นไหม
ใช่ งามบ่
น่ะ
บ่บ่เป็นเลยเนาะ
ต้องเชื่อนี่นี่นี่ลุก
อืมตัวนี้กำลังงามพี่น้อง
นี่ นี่
นี่กำลังงามด้วย
กอดกันอยู่กับเห็ดผึ้ง
บ่ติดกันเลยเนาะ
โอ้เห็ดผึ้งเน่าซะแล้ว
เน่าก็ทิ่มตัว
ไม่เอา เอาเห็ดไข่อย่างเดียว
เฮ็ดไข่ตัว
ไป
ไปหาต่อ
หาต่อ
เขี่ยเมื่อกี้จ้ะพี่น้อง หัวคิดหัวขวมไป นี่ดอกนี่ เบิ่งดอกความงามพี่น้องพุ่นนะ
มันต้องเห็นมันเน่าอะไร
เนี่ยดอกน้อยนี่แม่นบ่บ่ต้อมนี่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 
ไม่ได้เคลียร์เลย
จะลงแล้วบอกเขี่ยให้เขี่ยบ่ต้อมบ่เขี่ยนี่ดิ
โอ้ผมต้องเห็นเน่าก็ไม่ได้นั่นแหละไม่ได้เคลียร์เลยแหละ
เห็นแน่นี่ดิ เห็นแน่นี่เอาเอาเอา
ไปเลย สวย
เขี่ยก้อนอย่างวะ ดอกงามขนาดพี่น้องพุ่นนะ
ดอกก็สวย อืม สวยขนาดเลย มันต้องเห็นดอกรุ้งไม่รู้เขียนจะถามชื่อ
เอาเอาเอาเก็บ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 
อืมดอกสวยแข็งปาก
มันแข็งอย่างเนาะ
แข็งปากโดนฝนแต่ลง พูดอยู่หน้ามัน อันนี้ดอกนี้เน่าแล้ว
ไป นี่เน่าเลยเนาะบ่เอาดอก
นี่ดอกนี้นี่
ดอกกำลังงามเลยพี่น้องตัวนี้
กำลังงาม
ผูกข้างหน้าพูดบ่จ๊ะ
เห็นแล้ว
โอ้ยโอ้ยน้ำปักหัวเดียว
บ่ต้องต้องพามุดเข้ามาเลยไง สองสามดอกเลย
<laughs> บ่ ของเดียวเลยมั้ย
นี่
ที่ไหนโอ้กำลังงามเลยพี่น้อง
เป็นดอกนี้ สวย
ตัดละบ่ตัดขาละบ่
ตัดแล้วเกี่ยวกันไหม
เอาเอา เทียบกันบ่นี่ได หลายเลยจ้ะพี่น้องเป็นมีแต่ไข่จ้า เห็ดกอกก็มีเนาะบ่ต้อมแต่บ่หลายเห็ดละโงกก็มีจ้ะพี่น้อง ได้จะเอาเห็ดไข่ก่อน เนี่ยงามขนาดนี้
ตัดจุดตัดจุด ตัดจุดตัดจุด
เขี่ยบ่งามขนาดบ่
งามขนาดเลย
คุณเห็ดก่อบ่ต้อมเอ้ย
เป็นแผ่นเนาะ
พุ่น เต็มเลยพุ่น ป้าเป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ยพุ่น
เป็นแผ่นเป็นแผ่นอยู่
พุ่นน่ะ เก็บก่อน
เห็ดก่อเวลาเราเราหัก บ่บ่ค่อยมีขี้ดินติดมานำเนาะ
จ้า แม่นเลย
เนี่ยเห็นไหมเวลาหักไอ้เอี่ยมสะอาดเลย นู่นนู่นนู่น เราได้ป่ะเห็ดพึ่งก็ยัง
เอามาได้แล้วเอามาได้แล้วสิได้
เห็นไหม
เห็ดพึ่งก็ยัง
ยัง
นี่ไหน
ไม่ได้เห็นสองสามดอก
เอาไปไปโอ้นี่ดิ แม่นบ่บ่ต้อม โอ้ยบ่แม่ ตัวสาวลูก
นี่เหร
ดอก
นี่เหรบอกบอกเห็นสองสามดอก
โอ้ กำลังน้อยๆเนาะ
นี่นี่นี่โอ้ยนี่ เอ้ยกิ่งแล้วสลบ สามดอก ที่สวย
กำลังน้อยเลยเนาะ
กำลังน้อยกำลังกินเลย
เขี่ยงเนาะมีบ่
เดี๋ยวมาต้องหาก่อน
เฮ็ดพึ่ง
แม่มาเบิ่งเฮ็ดพี่
เอาเอาเก็บเก็บเห็ดเฮ็ดพึ่งพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดผึ่งแดงจ้ะพี่น้อง เด้
หม่องเดียวเลยเนาะ
เป็นมู่เลย มีหยัง
มีบ่
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บนี่ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงบ่ะ
เอากันลูก
เฮ็ดหยัง ไปเบิ่งดู โอ้ยบ่ต้องน้องจ้า
นี่ เฮ็ดหยัง เฮ็ดพี่เบื่อ
เท่าแล้วนี่น้องน้อยนี่
ไหน
นี่เท่าแล้ว
กินได้อยู่บ่เท่าก็ได้
นึงได้ไหมอันดี
เนี่ยนี่เอาตัวพุ่นเอาตัวมันบ่เท่าพุ่น จุดขึ้นลาเลย
โอ้ย ถ้าจะทิ่มนะแม่สาวน้อย
ป้าพากันเก็บเห็ดเสียงอันนี้
โอ้ยเฮ็ดไปพัดแซ่บด้วยเนี่ย
เฮ็ดไปสั่ง
มุก เฮ็ดหยังเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกแดงเขาเจ้าห้องค่ะ
โอ้ย เพิ่นเฮ็ดปวกแดงเฮ็ดน้ำหมากก็ได้ดอกใส่
เซฟได้นี่
เฮ้ย
ไต้ก็จะกินอุ้ย
เอา
บ่เคยกินจักเทื่อเด้อนี่
พัดแม่เซฟน่ะเป็นดงเลยสิท้องห้องเจ้า
เอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
แม่นบ่
มาถ่ายอยู่
แซ่บแซ่บเอาไปพัดพวกหนูเคยกินแล้ว
เฮ้ย แม่บ่เคยกินจักเทื่อเด้อทุกคน
เคยอยู่นำ
แกงแม่แกงกระเซะ
โหน้องนุ้ยก็ได้ไปตะกร้าเลยน้องนุ้ยเนาะ
เคยอยู่นำกระเจ้าไทยใต้กระเจ้าเคยพากิน
อ๋อ
แซ่บแซ่บ
ไปจ้าหาต่อพี่น้อง เอาเก็บลูกเก็บ เป็นเห็ดผึ่งพี่น้องเอ้ยคน
ยังบ่เท่าเลยนี่ยังกินได้อยู่เนาะ
ยังบ่เท่าไฟเหยียบเมื่อกี้นี่
ข่อยนี่แหละ
นี่แหละนี่แหละ
โอ้ยมึง
เห็นอยู่นี่ดิ
ปานันว่าตาร้อยเม็ด
ตาร้อยเม็ดบ่ระยะร้อยเม็ดเหยียบพร้อมบ่
เห็นเห็นระยะไกลไง
ระยะเอ๊ะโอ้ยน้ำปัก
เอาพร้อมเห็นพร้อมทิมพร้อม เหยียบพร้อมพี่น้อง
พี่เด้ได้จากดอกสาปุยเอาเก็บ
เด้
ห้าดอก
ซอยกันเก็บซอยกัน เก็บเก็บเก็บ
มามันนี่มานหมานได้ขนาดพี่น้องเฮ็ดเพิ่ง
เตรียมตะกร้างเนาะน้องน้อย
จ้ะ บ่ได้เฮ็ดละโงกได้สาม
หมดหรือบ่
อุ้ยสับเอาเด็ก
สี่ดอกเฮ็ดละโงก
ปากแดงได้หลายขนาดเลย
เอ้ยหมานข่อยหมาน
หมาน
บ่มีนะบ่ไป
ไปหมดแล้วไป
หาต่อลูก ดีเอาตาดีมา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 เบิ่งตาดีพี่ลื้อเบิ่ง
โอ้พี่เดเมะ ป้าดพี่เดพี่เดพี่เด
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอีตาร้อยเม็ดนี่
<laughs> ตาร้อยเม็ด
บาดมา
ดอกบางใหญ่เห็ดเพิ่งเพิ่งก็ได้
บาด
นี่เดี๋ยวลูกว่าแม่นบ่เอาเบิ่งกัน
ไหน
เคลียร์มันก่อน
เขี่ยมันก็
เอา
มันอยู่เป็นหมู่เฮ็ดอันนี้
บาด
เคลียร์มันกันเนาะ ฮะเดี๋ยวเน่าแล้วนะ
มาเร็ว
เน่าแล้วเนาะ
อยู่เจ้พุ่นแห้งนะโอ้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยอยู่ริมแดนบ่มีใครไปหา
บ่ หลายขนาดบ่น้องน้อย
หลายเลยแม่
ไปหาหา
บ่อนที่คอยเก็บเฮ็ด
เอาเก็บเก็บลูก
เป็นหมู่เลยเนาะเฮ็ดแต่มันอยู่นะ
คำออกออกเป็นหมูอย่างว่าเฮ็ดอันนี้นะ
ได้สามหมู่แม่ข่อยก็ได้
บ่
ดิได้เต็มตะกร้าเลยสามหมู่
โอ้จะล้นตะกร้าเนาะ
ตะกร้ามันน้อยโบ
ไปไปหาต่อเฮา
เปลี่ยนเปลี่ยน
เป็นดอกเป็นหมูมั้งใหญ่
ก็ยังบอกว่าเป็นจุ้มยังว่าเขามีบ่
พี่เด็แม่แม่นี่ดิ
ดิ
นี่นี่นี่
ดิ เอา
เขียนดึงดึงแม่
เอาไม่ต้อง
นะป้า
นั่นนะมันหักแล้วอ่ะ
จะได้งามอยู่บ่
ดาพี่น้องงามคือคนหานี่แหละจ้า
นี่บ่
ย่องก็ย่องของ
ไปไปย่องย่องเจ้าของแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
จะน้อยดอกนึงเฮ็ดเฮ็ดแก้ว
ที่ใด
ผู้ผู้เจผู้
มีอีกนะ
จะมาเฮ็ดเพิ่ม
ข้างในผู้ผู้แม่ดอกผู้ใหญ่ป้าพี่ดิ
ข้างในผู้ใดบ่
แม่พี่ดอกผู้ใหญ่แม่พี่
เราบ่มาเฮ็ดเพิ่ม
เอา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 ที่ใดลูก
น่ะข้างในนะข้างใน
นี่นี่
นี่ต้องเขี่ยน้อยนี่
น่ะหลายดอกเลยนะ
เอ๊ะโอ้ยติดศอก พี่น้อง
หลายดอกเลยนะ
ตายดอกเขี่ยก่อน
นี่
เขี่ยก่อน
นี่เด้นี่เด้
บอกแล้วยังว่าเป็นหมูคำออกนะ
บาดพี่แม่
โอ้ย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 
ป้าดพี่น้อง
โอ้ย
ไม่อยากคุย
โอ้ยหัว
ป้าดพี่น้องมองเดียวจ้ะนี่
ไปดิ
จักดอกแล้วน้องน้อยมองเดียวนี่
โอ้จักจักดอกแล้วแม่เอาไปซิบเป็นซาวแล้ว
เอาได้ไหม
ดอกใหญ่
นี่
เห็นไหมแต่ดอกน้อย
นี่ยัง
นี่นี่นี่คือมันจุ่มอยู่เห็นไหมนี่
เอาได้ไหมป้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเออโอ้ยน้ำ
เอาเอาเอาเก็บเอา
นี่นะ
มองเดียวเลยพี่น้องเอ้ยหมานขนาดเลย
นี่ มันจุ่มอยู่ลูก
มันลามไปอยู่ดิแม่ เด็ดมาเด็ดมา นี่
บอกได้อย่างว่าหมองเดียวคำเฮ็ดอันนี้เอา
อุ้ยนี่จ้าสาวน้อยดอกนึง
เก็บมาเลย
เอาเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เก็บเลย อันซาปุยเก็บเลยเขี่ยหมดหรือบ่ฮะ
เดี๋ยวนี้พ่อหามึง
หมดหรือบ่ไปต่อ
มีไหม
เฮ้ยมาเลย
โง่นี่ดิเอาไป
โอ้นี่นี่นี่
เอาไปเลย
โอ้เกือบเหยียบ
ไปดิป้าดิแม่นี่ยังอีกแม่นี่ดิไปดิ
สาวน้อยเอาไป
นี่นี่ นี่
ต้องเขี่ยอย่างวะ
ลามไปเลยเฮ็ด ตัวเน่าก็เน่าพี่น้องมือขนาด
นี่
อันนี้ดอก
นี่
นี่นี่ดอกโอ้โหเลือดแล้วมือหนามเกาะ
ที่ใด อีกดอกนึง
นี่ดอกนึง
เขาไม่ได้ให้โซ่เลือกเขาให้โซ่เฮ็ด
<laughs> โอ้เน่าแล้วอันนี้
ขนาดไหนเฮ็ดมันเน่า
โอ้ยสาวลุงเอาได้อยู่บ่นี่
หมดหรือบ่
ได้
พี่ดิพี่ดิแม่พี่ดิ
หรือโน่นน่ะก็บอกว่ามีอย่างว่า เอาที่ก่อน เอานี่ก่อนลูกเอานี่ก่อน
ยังมีอีกเนาะพี่น้องเนาะยังบ่หมดอยู่
เขี่ยเบิ่งใบตอง
โอ้ยไม่ไม่ไม่หนาว ลากมือไปเลยแม่กันเลย
<laughs> เปิดเบิ่งอีกโน่นใบตองเขี่ยมันกันเนาะ
นึกว่าเน่าอันนี้ก็ได้
เน่าบ่
เน่าแน่เหลือแน่
นี่น้องนุ้ยเหยียบแล้วนี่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 แม่บอกแล้วนั่นน่ะ
ใส่โอ้ มันคล้ายๆกับใบตองเลย
ใช่กันเนาะ
ไปว่าตาลอยเม็ดนี้
พี่น้อง
มัน ตาร้อยเมตรจ้าระยะใกล้บ่เห็น
จะล้นตะกร้าน้อยแล้วล้นตะกร้าแล้วกับบ่น้อยปานใดเลยจ้ะแกงโอ้ได้เป็นหม้อใหญ่จ้ะพี่น้องลูกโอ้ยพออยู่พอกินแล้วจ้ะพี่น้องหลายแล้วเฮาก็เดี๋ยวเนาะ
จ้ะ
เอาเอาเก็บเก็บเก็บ
ไหนวะ เก็บเม็ดเออจะ
พูน่ะได้เต็มตะกร้าแล้วจ้ะพี่น้องของน้องนุ้ยจะล้นตะกร้าบ่เป็นเต็มตะกร้าได้จ้ะพูน่ะ
โอ้โห
จะล้นเอาล้นล้นจนตกจ้ะ
หนอนนะ
พูน่ะ
ไปคุณดิ
อันนี้ของน้องนุ้ย อันนี้ของบ่าวต้อมนะจ๊ะพี่น้องคน ได้ทั้งหลายจ้ะคนโอ้สารพัดเห็ดจ้ะพี่น้อง
น่าเอาเฮ็ด
จากเห็ดไข่ เห็ดก่อเนาะเห็ดเผิงเนาะลูกเนาะคนน่ะ เต็มกันจ้ะคนน่ะ
นี่
อันนี้ของสาวปุ้ยจ้ะพี่น้องเห็ดพี่สั่งสาวปุ้ยนะ
เฮ็ดชานมากเขาว่าหัน
เหรอภาษา
อืม
เฮ็ดชานมา
ใต้เหรอ
อืมเฮ็ดไทยว่าเฮ็ดชานมาก
ภาษาใต้เพิ่นให้ห้องเฮ็ดชานหมากเหรอ
เอาไปผัดใส่ไข่ เอาไปผัดใส่ไข่
จากเห็ดละโงกเห็ดภาษาโอ้สารพัดเนาะ
มีข้างใต้ก็มีเห็ด
ข้างล่างเนาะ
หลาย
ไปจ้ะพอแล้วมานี่
ไปกลับบ้านพอ
ไปได้สามตะกร้าแล้ว
ได้กิน
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวต้อมวันนี้จะได้นะจ๊ะพี่น้อง
ไป
ไปจ้ะเฮา
ไปเมื่อ
สวัสดีครับ
ดีจ้า
สวัสดีค่ะ
รอชมคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย
ไป
ไปไป สวัสดีจ้ะพี่น้อง
ยังไง เฮ็ดเมา เฮ็ดเมา